ไพ่เล่าเรื่องความรักระหว่างคุณและก็เขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในวันนี้นะคะพี่ไพ่จะเล่าเรื่องราวอะไรให้เราได้ฟังกันนะ เป็นพลังงานรวมดวงของหลายๆคนรวมกันนะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ เดี๋ยวขอดูนะคะ พลังงานในความสัมพันธ์นะคะ สองถ้วยค่ะ The World เจ็ดดาบ เก้าไม้ ราชาถือเหรียญ และ8เหรียญค่ะ พลังงานของคนเกิดวันเสาร์นะ ถ้าเป็นธาตุเด่นที่ธาตุดินนะคะ รองลงมาก็เป็นน้ำ เป็นลม แล้วก็ไฟค่ะ ไม่มีราศีที่เจาะจงนะคะ สถานการณ์นะคะในปัจจุบัน คือจริงๆอ่ะบีเห็นไพ่นะคะที่ออกมาเป็น2ถ้วยใบแรกเนาะบีก็มองว่าปัจจุบันน่ะน่าจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่รักกันดีนะคะ ยังเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่เคียงข้างกัน แต่ทีนี้ มันมาเจอไพ่ The World ที่ออกมาเป็นใบที่2อะค่ะ มันก็เลยกลับตาลปัตรเรื่องราวไปว่านะคะ แม้ว่าภายนอกจะดูว่าเป็นแฟนกัน แม้ว่าภายนอกนะคะ คนอื่นจะเห็นว่าเป็นคู่รักกัน แต่ว่าภายในอะค่ะ ก็เรียกว่านะคะ มีสงครามเงียบระหว่างคุณและก็เขาเกิดขึ้นในณเวลานี้ เพราะ The World นะคะ แล้วก็ก้าวไม้ที่ออกมาเนี่ย ออกมาในลักษณะที่ว่าทุกๆอย่างในณเวลานี้มันไม่ได้สมบูรณ์เหมือนเดิม การเติมเต็มนะคะ ค่อนข้างที่จะห่างเหินกัน คำพูดบางคำทิ่มแทงนะคะ เสียดแทงใจกันมากๆ พูดจาไม่ถนอมใจ แล้วก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ยังคงเก็บซ่อนเอาไว้ข้างหลัง จากไพ่7ดาบใบนี้ นะคะ อาจจะเป็นคำพูดที่ซ่อนอยู่ในใจแล้วยังไม่ได้เปิดเผยออกมาก็ได้ หรืออีกในกรณีหนึ่งนั่นคือมีการทำอะไรลับหลังกันนะคะ การทำอะไรลับหลังกันในที่นี้นั้นได้หลายกรณีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ ทำอะไรไปแล้วไม่ได้บอก การเงินนะคะ ใช้เงินไปแล้วไม่ได้บอกก็ได้หรืออาจจะเป็นเรื่องของครอบครัวก็ได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งเลวร้ายที่สุดนั่นคือบุคคลที่3ที่เข้ามาในเรื่องของชู้สาวได้เหมือนกัน เพราะนะคะจากพลังงานที่ออกมาตรงนี้น่ะมันเป็นพลังงานที่บางคู่บางคนมีความไกลกันอยู่ในณเวลานี้เนาะเพราะว่ามันมีไพ่ The World ขึ้นมานะคะบีก็เลยมองว่าบางคนเนี่ยคบกับต่างชาตินะคะหรือว่าบางคนคบกับคนไทยด้วยกันนี่แหละแต่ได้มีการ แยกย้ายกันไปเนาะมีคนอาจจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะคะหรือว่ามีการไปทำงานไกลบ้านไกลกันในที่นี้คือเหมือนกับว่าเหนือกับใต้นะคะอะไรประมาณนี้แล้วนะคือค่อนข้างที่จะไกลกันมากๆนะคะจนทำให้ขาดการเติมเต็มซึ่งกันและกัน เพราะว่าพลังงานของความสัมพันธ์มันออกมาในลักษณะที่ว่าในณเวลานี้แม้จะเป็นคู่กันอยู่แต่มันมีความห่างไกลกัน แล้วเรามาดูกันต่อนะคะว่าเรื่องราวในอนาคตความสัมพันธ์นะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปจากสถานการณ์ที่ออกมาแบบนี้นะคะ2เหรียญ เนี่ยไม่มีเวลาให้กันจริงๆทุกอย่างในความสัมพันธ์มันก็เลยหยุดนิ่งนะคะ The Chariot 6ไม้ เหมือนมีความเหนื่อยเกิดขึ้นด้วยนะในความสัมพันธ์นะคะ Death The High Priestess มีลักษณะของบางคู่เจอความสัมพันธ์ซ้อนจริงๆด้วยนะคะ เรื่องราวที่พี่ไพ่เล่าให้เราฟังนะคะเรื่องราวในอนาคตเนาะก็ต้องบอกว่า ดูเหมือนความสัมพันธ์เนี้ยค่ะจะมีจุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์นะคะจุดเปลี่ยนของความสัมพันธ์นี้มันจะมีบางอย่างสิ้นจุดลงไปค่ะแล้วก็จะมีบางอย่างที่ได้มีการเริ่มต้นกันใหม่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เพราะสิ่งหนึ่งอะค่ะถ้าหากว่ามันเป็นความสัมพันธ์ซ้อนนะคะที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี้ยดูเหมือนจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะที่ยุติแล้วเดินออกจากความสัมพันธ์ ถ้ามันเป็นกรณีนี้นะคะจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลือกที่จะยุติแล้วเดินออกจากความสัมพันธ์ แต่ถ้าไม่ใช่กรณีนี้นะคะเราเป็นกรณีอื่นๆอย่างเช่นเรื่องของการงานการเงินระยะทางเวลาที่ไม่ได้มีให้กันในณเวลานี้หรือแม้กระทั่งเรื่องของครอบครัวก็ดูเหมือนกับว่าปัญหาตรงนี้ค่ะมันก็จะสิ้นสุดลงไป แล้วเส้นทางความรักเส้นนี้นะคะก็จะได้มีการเดินต่อไปข้างหน้าด้วยกันเพราะไพ่ The Chariot นะคะที่ขึ้นมาตรงนี้เป็นลักษณะที่ว่าทุกๆอย่างระหว่างคุณกับเขายังคงสามารถที่จะเดินนะคะแล้วผ่านอุปสรรคไปด้วยกันได้ในอนาคตวันข้างหน้าถ้าไม่ใช่กรณีของความสัมพันธ์ซ้อนนะ เพราะมันต้องมีการเลือกค่ะ ต้องมีการตัดสินใจเลือกนะคะแล้วถ้าหากว่าเป็นความสัมพันธ์ซ้อนบีก็มองว่าก็ไม่น่าที่จะตัดสินใจเลือกได้ เพราะฉะนั้นเราเนี่ย ตัวของคุณเนี่ยค่ะอาจจะตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ก็ได้ ถ้าหากว่าตัวของเขาเองมีอะไรซ้อนเข้ามา หรือกลับกันถ้าหากว่าเป็นฝั่งของคุณนะคะที่มีอีกคนนึงนะคะเพิ่มเข้ามาในฝั่งของคุณนะคะบีก็มองว่าตัวของคุณเองก็อาจจะตัดสินใจไม่ได้ว่าคุณจะตัดสินใจไปทางไหน เขาก็อาจตัดสินใจยอมแพ้แล้วเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ก็เป็นได้เหมือนกันบีพูดให้เห็นใน2มุมมองนะคะ เพราะว่า ไพ่เล่าเรื่องนะคะ เขาจะไม่ได้ชี้ชัดไปว่าพลังงานจะไปทางใครนะคะมากกว่ากันเนาะ พลังงานก็รวมกันมาทั้งของคุณแล้วก็ของเขาอะนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ บีจึงพยายามที่จะพูดให้คุณได้เห็นนะคะในเรียกว่าให้มันครบทุกด้านก็แล้วกันนะ อ่ะ พอนะคะ เมื่อมีการตัดสินใจแบบนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจอะไรก็ตามอะค่ะ แต่มันจะเป็นการจบนะคะ การจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อการเริ่มต้นใหม่อย่างที่บีได้พูดไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเส้นทางของความสัมพันธ์นี้ก็ต้องดูว่าเหตุการณ์ที่เจอกันอยู่ในตอนนี้นะคะ เป็นเหตุการณ์ที่มาจากเรื่องอะไรถ้ามาจากเรื่องประจำตัวนะคะ เรื่องที่มันเกิดขึ้นรอบๆตัว ไม่ได้มีเรื่องของชู้สาวเข้ามาก็แน่นอนค่ะ มันจะมีบางอย่างจบ แล้วก็ทุกอย่างในความสัมพันธ์จะมีการรีเซ็ตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนเนี่ย ก็ สรุปว่านะคะทุกอย่างในความสัมพันธ์จะต้อง มีการตัดสินใจทางใดทางหนึ่ง ถ้าตัดสินใจไม่ได้คนที่รู้สึกผิดหวังก็จะตัดสินใจเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้เอง ประมาณนี้นะคะ แล้วเรามาดูเพิ่มกันอีกนิดนึงนะคะว่าแล้วมันจะเป็นอย่างไรต่อไปอีก The Hermit จะเข้าสู่ในช่วงของการจำศีลเลยค่ะ ถ้าหากว่าเป็นในความสัมพันธ์ซ้อนใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นการซ้อนมาจากฝั่งไหนก็ตามนะคะ แต่คนที่ถอยออกจากความสัมพันธ์นี้เลือกที่จะอยู่คนเดียวค่ะ เลือกนะคะที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ เลือกที่จะไม่สูงสิงกับใครนะคะ แล้วก็จะใช้ชีวิตโดยลำพัง ใช้ชีวิตโดยลำพังแล้วมองเป้าหมายการงานการเงินเป็นหลัก จริงๆด้วยค่ะ อันนี้บีพูดถึงในกรณีของความสัมพันธ์ซ้อนก่อนนะ เพราะคนที่ตัดสินใจถอยไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าเขาก็ตามจะเลือกอยู่คนเดียว แล้วก็จะมุ่งหน้านะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็น10ไม้นะคะ จะมุ่งหน้าไปในเรื่องของ หน้าที่การงานนะคะ ความมั่นคงในอนาคตเป็นหลัก จะไม่มองไปทางความรักแล้ว เพราะรู้สึกว่าความรักมันเจ็บปวดแล้วก็ไม่พร้อมด้วยอันนี้ก็จะเป็นในมุมของการที่มีอะไรซ้อน แต่นะคะถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งเนาะ ที่ประเด็นแล้วก็ปัญหาเกิดจากระยะทางเกิดจากเวลานะคะ เกิดจากครอบครัวหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นประเด็นกันอยู่ ถ้ามันเป็นกรณีนี้นะคะ จากไพ่ที่ออกมาเมื่อกี้3ใบนะคะ ไพ่ก็เล่าว่าทุกอย่างในความสัมพันธ์นะคะ มันจะกลับมาอยู่ในจุดที่เงียบสงบ นะคะ เงียบสงบในที่นี้ก็คือสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้ สามารถที่จะทำให้ทุกๆอย่างนะคะเดินไปข้างๆกันได้ เคลียร์ปัญหาได้นะคะ แต่ มันก็ไม่ได้หายไปทั้งหมดหรอกนะ แต่มันจะมีบางอย่างเข้ามาทำให้สถานการณ์นะคะ คลี่คลายได้ทีละนิดทีละนิด คือมันไม่ได้หายไปในทีเดียว แต่มันจะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับของความสัมพันธ์ พอไพ่นะคะเขามาตั้งแต่2ไม้ใช่ไหม แล้วก็มาเป็น10ไม้นะคะ มันก็ชัดเจนค่ะว่าก็ต้องค่อนข้างนะคะ พยายามสักหน่อยนะคะ อาจจะมีความลำบากนะคะนิดนึงนะคะ ในการที่จะทำให้ทุกอย่างมันราบรื่นแล้วก็ราบเรียบเนาะ แต่สถานการณ์ที่มันคุกรุ่นอยู่ในตอนนี้นะคะ มันจะสงบมากขึ้น จะเข้าใจกันมากขึ้น เรามีหนทาง มีแนวทางที่จะทำให้ความสัมพันธ์นะคะ เดินเคียงข้างกันได้ จะคุยกันด้วยเหตุผลมากขึ้นนะคะ เพราะ The Hermit เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าจะมีการไตร่ตรอง จะมีการพิจารณา จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราอะค่ะ เข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าเป็นกรณีนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ แล้วมาดูในส่วนของไพ่ Oracle ค่ะ ไพ่พูดถึงสิ่งที่3ที่เข้ามากระทบจริงๆนะ แต่มันจะมีการ เกิดใหม่จริงๆค่ะ จะมีเรื่องราวใหม่ๆเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ ใต้สำรับเป็นใบนี้นะ โอเค ในส่วนของไพ่ Oracle เนาะ เขาก็เล่าให้เราฟังในลักษณะเดียวกันกับพี่ทาโร่นี่แหละค่ะ เขาก็พูดถึงปัจจัยที่3นะคะ ที่เข้ามากระทบในความสัมพันธ์ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรก็ตาม เหมือนกับที่บีได้อธิบายไปแล้วนะคะ คือสิ่งนั้นนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลง นะคะ พอไพ่ของการเปลี่ยนแปลงใบนี้นะคะ ก็ออกมาต่อจากไพ่ของ เรา 2-3 คนนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจริงๆค่ะ ทุกอย่างค่ะมันจะมีเส้นทางที่ผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ได้พูดได้คุยได้เคลียร์ใจกันมากขึ้น ได้ปลดปล่อยซึ่งกันและกันมากขึ้นด้วยนะคะ สถานการณ์แห่งความสุขจะกลับมาค่ะ ถึงแม้ว่าในบางครั้งเนี่ยมันจะมีความทุกข์ มันจะมีความอึดอัดนะคะ มันจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเราอาจจะไม่สามารถที่จะประคับประคองกันไปได้อะมันอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้นะคะ แต่ว่าพี่ Oracle น่ะเขาก็เล่าบอกกับเราว่าทุกๆอย่างละค่ะมันจะได้รับการเปลี่ยนแปลง แม้ว่าจะมีบางอย่างที่เรายังเข้ากันไม่ได้นะคะ แม้ว่าจะมีบางอย่างที่เราจะต้องสละทิ้งไปก็ตาม แต่เส้นทางในวันข้างหน้านะคะ มันคือการที่เราทั้งสองคนจะพยายามนะคะ เดินไปเคียงข้างกันด้วยความเข้าใจ ซึ่งบีก็มองว่าก็มาจากไพ่ใบสุดท้ายที่ออกมาเป็นแบบนี้ด้วยว่า ปิดตาข้างหนึ่งนะคะ ถนอมใจกันแล้วเดินไปข้างๆกัน มองข้ามนะคะ ข้อเสียของแต่ละฝั่ง แล้วก็พยายามที่จะปรับทุกๆอย่างเข้ามาหากันคนละครึ่งทาง แล้วอนาคตความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นในที่สุดนะคะ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนน่ะคำทำนายก็ยังออกเป็นเหมือนเดิมนะคะว่าเส้นทางความรักเส้นนี้เนี่ยค่ะมันก็จะสิ้นสุดโดยการที่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตัดสินใจยอมแพ้ออกจากความสัมพันธ์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ว่าใครจะเป็นฝ่ายยอมแพ้ขึ้นอยู่กับว่ากรณีของคุณเนี่ยค่ะ เป็นฝั่งของคุณหรือว่าฝั่งของเขาที่มีบุคคลที่3เข้ามานะคะ เพราะดูแล้วเนี่ยเหมือนคนที่เจ็บและเสียใจอะค่ะ คนที่อยู่คู่กันมาก่อนอะ เสียใจแล้วก็จะถอยออกมาเพราะว่าฝืนต่อไปไม่ได้เหมือนกันนะคะ ขออีกนิดสิ สเตรนนะคะ 9เหรียญโอเคอยู่เป็นโสดจริงๆ ไพ่นะคะเขาก็ยังย้ำให้เราฟังนะว่า ถ้าหากว่าออกมาจากความสัมพันธ์ที่ซ้อนกันอยู่ในตอนนี้แล้วน่ะก็จะออกมาอยู่เป็นโสดจริงๆจะไม่สนใจความรักจริงๆนะคะทุกอย่างจะปล่อยให้มันผ่านไปแม้ว่าจะยังทำใจไม่ได้แต่ก็จะพยายามเข้มแข็ง นี่คือ3ใบตรงนี้ที่บีเปิดเพิ่มขึ้นมา เพราะว่าบางครั้งก็รู้สึกเหมือนกับว่า ไม่มั่นใจกับความรักอีกต่อไปแล้วแบบเนี้ยค่ะค่อนข้างเสียใจมากๆเนาะไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าเขาก็ตามนะคะ มาดูในส่วนของพี่นางฟ้านิดนึง ช่วงเวลาของการห่างกันนะคะ สิ่งที่ยังเก็บซ่อนเอาไว้ สิ่งที่ยัง ปิดบังเอาไว้นะคะ ความรู้สึกที่ยังไม่ได้แสดงออกไปอะค่ะ เมื่อถึงเวลานะคะ จะได้มีการเปิดเผยออกมา ต่างคนต่างก็เหมือนกับเป็นรักครั้งแรกของกันและกันนะคะ เรื่องราวของคุณและเขาน่ะ ยังไงก็ยังคงมีโอกาสสำหรับความสัมพันธ์นี้ คุณและเขายังไงก็จะได้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไม่ว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นกรณีที่1หรือกรณีที่2ก็ตาม แต่ทุกๆอย่างค่ะจะได้วนกลับมาหากันอีกครั้งนะคะ หรือได้ไปกันต่ออีกครั้งหนึ่งสำหรับความสัมพันธ์นี้ สิ่งที่ถูกปิดบังเอาไว้ สิ่งที่ถูกเก็บซ่อนเอาไว้เมื่อถึงเวลาค่ะ ความลับนั้นจะถูกเปิดเผยออกมาเอง คุณและเขามีความเป็นคู่ทางจิตวิญญาณของกันและกันนะคะ ย้ำนะคะว่าเฉพาะบางคนเท่านั้นที่สามารถจะสัมผัสความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งได้ หรือบางคนนะคะ เคยฝันถึงกัน หรืออาจจะมีสัญญาณเตือนบางสิ่งบางอย่างก่อนนะคะ ก่อนที่จะได้มาเจอกันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ ถ้าหากว่าใครเป็นคู่ทวินเฟลมนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยสามารถกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีในอนาคตได้นะคะ แต่ก็ต้องอดทนกันมากๆสักหน่อยนะ มาดูวันเกิดนะคะ วันที่แล้วก็ราศีเพิ่มเติม คนที่เกิดวันที่ 25 คนที่เกิดวันที่ 2 นะคะ หรือว่าราศีพฤษภ ราศีธนูนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 9 คนที่เกิดวันที่ 31 ค่ะ คนที่เกิดวันที่ 14 นะคะ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็มีเลข 20 26 46 50 83 และเลข 4 นะคะ โอเคค่ะ ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ